สวัสดีครับ ในโอกาสอันดีที่พวกเราชาวสภาองค์กรของผู้บริโภค มีเรื่องจะเชื้อชวนนะฮะท่านที่มีประสบการณ์ในการเป็นผู้บริหารนะฮะที่ผ่านองค์กรต่างๆมา แล้วก็อยากมาเป็น leader นะฮะในกลุ่มและเครือข่ายของบรรดา องค์กรของผู้บริโภคนั้นก็จะเป็นโอกาสดีมากนะฮะในตำแหน่งเลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภค ด้วยความที่เราต้องการท่านที่มีวิสัยทัศน์นะฮะในการที่จะสร้างประโยชน์ให้กับผู้บริโภค การคุ้มครองที่เป็นกลไกสำคัญทำให้บ้านเมืองเนี่ยเป็นบ้านเมืองที่มีการพัฒนามากขึ้นนะเรามีสภาที่เกิดจากบรรดาผู้คนที่มีน้ำจิตน้ำใจในการจะปกป้องนะสิทธิคุ้มครองผู้บริโภคทั้งหลายทั้งประเทศที่ทำกันมายาวนานนะให้มารวมตัวเป็น The Council นะฮะหรือเป็นสภาแล้วก็มีตำแหน่งนี้ตำแหน่งของเลขาธิการของสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยเพื่อทำให้ประเทศนี้ถูกยกฐานะในด้านสิทธินะฮะในการที่จะประชาชนคนใดก็ตามนะฮะเราได้ประโยชน์จากกลไกของการมีสภาและสมาชิกนั้น แล้วได้ผู้บริหารที่มี vision นะจะส่งผลทำให้ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการเดินทางนะฮะการใช้พลังงานพูดง่ายๆว่ากลไกที่ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนเนี่ยฮะจะต้องยุ่งเกี่ยวนะฮะพูดกันเล่นๆว่าเหมือนกับดินน้ำลมไฟหรือคลื่นเนี่ยนะฮะคลื่นความถี่เนี่ยนะก็ล้วนแต่เป็นเรื่องที่จะต้องมีกลไกในการคุ้มครองนะฮะการเป็น The Council หรือสภาองค์กรนั้นจึงเป็นบทบาทสำคัญที่จะ balance นะฮะทั้งฝั่งผู้บริโภคแล้วก็ฝั่งที่จะต้องให้การบริการต่างๆ ที่ว่ามาทั้งหมดนั้น เรียกว่าเอื้อประโยชน์ต่อกัน สุดท้ายก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าเราจะได้มีผู้มาสมัครนะฮะเป็นเลขาธิการองค์กรสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยหลายท่านมากพอที่จะทำให้ แล้วก็ได้คนที่จิตอันเป็น good governance นะในการจะเข้ามาทำหน้าที่เพื่อสร้างหลักประกันให้กับผู้บริโภคของชาติตามที่นานาประเทศเขามีกันนะฮะแล้วก็มาบริหารไม่เพียงแต่ประสาน10ทิศนะฮะแต่ว่ามาจัดร่วมมือกับเครือข่ายอื่นๆในการเปลี่ยนแปลงระบบอันยังคงเอาเปรียบต่อผู้บริโภคอยู่ฮะขอบคุณครับ